โอ้ย โทรศัพท์ผมเกือบหลุดมือครับลมแรงมาก ลมแรงมากๆเลยครับโทรศัพท์เกือบหลุดมือแล้วท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับบ้านโคกสลุงครับวันนี้เรามาเที่ยวรางรถไฟลอยน้ำนะครับเพราะอาจจะไม่เจอรถไฟลอยน้ำเนาะก็เลยมาใช้คำพูดว่า รางรถไฟลอยน้ำครับ เป็นบรรยากาศที่หลายคนมาสัมผัสแล้วนะครับหลายๆท่านยังไม่เคยมาก็จะแนะนำนะครับแนะนำให้มาท่องเที่ยวนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ บ้านโคกสลุงครับผม วิวสวยมากแล้วนะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับ ลมพัด สดชื่นมากครับ แนะนำให้มาช่วงเย็นนะครับอย่ามาตอนกลางวันมันร้อนมาก <laughs> มาตอนเย็นๆนะครับผมปีนี้น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์นะครับ100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเรานะครับ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปเดินเล่นข้างบนนะครับท่านผู้ชมไปกันเลย ก็ไม่เหงาเลยนะครับมีเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาท่องเที่ยวกันเยอะเลยนะครับ มีอาหารให้รับประทานด้วยนะครับน้ำท่าอาหารการกิน <laughs> ครับนอกจากจะมาชมวิวสวยๆแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ยังมี อาหารนะครับน้ำดื่มนะครับ มีไอศครีมมีมะพร้าวนะครับผม มะพร้าวสดนะครับผม นี่ครับน้องๆมาบริการนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ชมนะครับ รางรถไฟลอยน้ำบ้านโคกสลุงครับผม มีโรตีนะครับไส้กรอกก็มีนะครับ เป็นเสน่ห์ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับในยามเย็นนะครับผม เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับจ๊ะเอ๋ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมวิวสวยๆนะครับ กับ พี่น้องของเราที่มาท่องเที่ยวนะครับมาทั้ง คนในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ หลงไหลในเสน่ห์ของเขื่อนป่าสักครับ แนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะครับท่านผู้ชม เรา จะได้ไม่ร้อนนะครับมาตอนเที่ยงเนี่ยร้อนมาก มาตอนเช้าก็จะเห็นบรรยากาศหมอกนะครับผมแต่ถ้ามาตอนเย็นๆนะครับผมเราก็จะ ได้สัมผัสกับ ธรรมชาติที่มันสดชื่นมากๆเลยนะครับผม ขออภัยอาจจะมีเสียงลมแรงนะครับ รถไฟมาแล้วครับท่านผู้ชม ว้าวว้าววันนี้เราได้ชมรถไฟนะครับผมมาหลายรอบแล้วไม่เคยเจอนะครับวันนี้มีรถไฟมาให้เราถ่ายนะครับ ว้าวว้าว โอ้ย โทรศัพท์ผมเกือบหลุดมือครับลมแรงมาก ลมแรงมากๆเลยครับโทรศัพท์เกือบหลุดมือแล้วท่านผู้ชม <laughs> ไปแล้วนะครับขบวนยาวมาก <laughs> โทรศัพท์เกือบหลุดมือเลยครับเมื่อกี้นี้ เป็นคลิปแนะนำท่องเที่ยวนะครับสั้นๆนะครับเดี๋ยวเจ๊เอ๋จะลงไปซื้อน้ำอุดหนุนน้องนะครับที่มาบริการนะครับนักท่องเที่ยวของเรานะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมจนจบคลิปนะครับผม คอแห้งเล็กน้อย ผมก็ชอบเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับมะพร้าวนะผมชอบมากเลยครับท่านผู้ชม
น้ำมะพร้าวสดไหมคะ
เอาน้ำมะพร้าวสดเลยครับผม เท่าไหร่ลูก
25 บาทจ้า
25 บาทท่านผู้ชม โอ้โหดูสิ แบบนี้นะครับมากัน10 คนก็ไม่ต้องกลัวนะครับแก้วละแค่25 บาทเองนะ
เป็นลูกจ้า
อ๋อเป็นลูกเลยนะ25 บาทถูกมากที่ไปกินที่อยุธยาตอนนั้นอ่ะ45 บาท แต่ด้วยความหิว เนี่ยดูสิครับ น้องบริการนะครับผม25 บาทเท่านั้นนะครับ
ขูดเนื้อได้นะคะดูดน้ำหมด
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับฝากดู YouTube จ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจ๊ะเอ๋ก็จะกลับก่อนแล้วครับผมพร้อมกับน้ำดื่มมะพร้าวนะครับผม อ๋อมีไส้กรอกด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีโรตีด้วยนะครับผม ครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะดื่มน้ำมะพร้าวแล้วครับ ขับรถกลับบ้านครับ ท่านผู้ชมที่มาท่องเที่ยวขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม ท่องเที่ยวกันให้สนุกนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับแต่จ๊ะเอ๋ก็แนะนำให้มาเที่ยวที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ รางรถไฟลอยน้ำนะครับผม ครับแล้ววันนี้เราก็ได้มาพบกับ รถไฟลอยน้ำจริงๆเนาะปกติมาไม่เคยเจอเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมคลิปนี้พิเศษมากนะครับโชคดีที่เรามาเจอรถไฟพอดีเลยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ